ผมจะพาท่านไปคุยกับ ปลัด เทศบาลคนหนึ่งนะครับ ปลัดเทศบาลคนนี้เนี่ยถือว่าเป็น ข้าราชการเป็นปลัดนักพัฒนาทำงานดีคนหนึ่งครับท่านผู้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยเป็นปลัดอบต.ตำบลปริก สมัยที่อยู่ปริกเนี่ยนะครับก็ ส่งเสริม ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง น้ำเสียนะครับเรื่องน้ำเสีย ใน คลองอู่ตะเภานะครับแล้วก็ทำมา ต่อเนื่องจนสามารถที่จะ แก้ปัญหาน้ำเสียได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ย้ายมาอยู่เทศบาล ตำบล บ้านไร่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับก็ ก็เดินหน้าที่จะพัฒนานะครับเดินหน้าชวน พนักงานข้าราชการเก็บขยะ นะครับทำความสะอาดพื้นที่ก่อน หลังจากนั้นก็มีการประชุม ประชุมเพื่อที่จะระดมความคิดเห็นทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชน ภายในพื้นที่ตำบลบ้านไร่ ล่าสุดเนี่ยจองทัวร์ร่วมกระบวนวันเดียวเที่ยวสงขลา ไปเชิญทุกกลุ่ม พาไปดูงานพาไปดูกิจกรรมวันเดียวเที่ยวสงขลาในวันที่สิบสี่มีนาคม จองมาเต็มหนึ่งคันรถเลยไปกันเลยสิบเอ็ดคนนะครับ ไปคุยกับ นะครับปลัด เทศบาลตำบล บ้านไร่นะครับว่าคิดอะไรอยู่แล้ว ต้องการจะเห็นบ้านไร่เดินไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับท่านปลัดครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนกรบุญสิริธนาปลัดเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ
ครับ ครับ จองวันเดียวเที่ยวสงขลาร่วมกระบวนไปเที่ยวนะครับสิบเอ็ดคนเต็มหนึ่งคันรถเลยเนี่ยในหนึ่งคันรถเนี่ยมีใครไปบ้างคนบ้านไร่กลุ่มไหนบ้างที่อยากจะไปดูท่องเที่ยวชุมชนสงขลาแล้วไปเพื่อเจตนาวัตถุประสงค์อะไรบ้างอธิบายให้ฟังหน่อยครับท่านปลัดครับ
ครับก็คืออที่ เจตนารมณ์ที่ที่ไปวันเดียวเที่ยวสงขลาก็คือ เราก็อยากจะ จะไปดูที่อื่นเขาทำอย่างไรเพราะว่า ในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านไร่คิดว่ามีศักยภาพ พื้นที่มีศักยภาพที่จะ ที่จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นเข้าร่วมโครงการวันเดียวเที่ยวสงขลาเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้อง หลังจากที่ เลือกตั้งเสร็จก็คงจะเป็นนโยบายของผู้บริหารคิดว่า นโยบายผู้บริหารใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็น่าจะมีเรื่องของ ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่อยู่ด้วยผมในฐานะที่เป็นปลัดนี่ก็ ยินดีที่จะดำเนินการ ให้ ให้โครงการที่ที่ทุกคนร่วมกันคิด ได้ประสบผลสำเร็จนะครับจริงๆแล้วคนที่ไปร่วม ในวันที่สิบสี่นี้ก็ตามที่เราได้ ร่วมกันสัมมนาวันก่อนนะครับว่า ศักยภาพของเทศบาลตำบลบ้านไร่นี่มีอะไรบ้าง ก็ที่จะไปก็มี อดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ชุมชนท่าน พระ ที่ดูแลวัดป่าแสง สำนักสงฆ์ภูผาติการามก็คือท่านนั้นมี วัดอันอยู่บนสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์อยู่บนเขา แล้วก็มีนกยูงเป็นร้อยร้อยตัว ก็อยากจะมาเชื่อม เชื่อมยังไงกับกับหมู่บ้านกับชุมชนหรือกับที่อื่นที่เรามีอย่างมี ผมคิดว่ามีศักยภาพ ก็อย่างคลองอุตภเปาถนนเลียบคลองอุตภเปาที่สบายบรรยากาศดี อยู่ในหมู่ที่สามก็ผู้ใหญ่บ้านก็ไปด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านพาทีมงานไปห้าคน นะครับ ก็รวมแล้วจริงคนจะไปมากกว่านี้นะครับ มากกว่านี้เพราะว่ามีคนทยอยอยากจะเข้าไปร่วม โครงการเพื่อจะได้ไปเห็นที่อื่นเขาทำยังไงแล้วเอามาพูดคุยกันก็คงจะต้องอาศัยคุณวิชาญที่จะช่วย
ครับ
ในการที่จะ ร่วมกันขับเคลื่อนดูนะครับขับเคลื่อนดูว่า เราจะทำแล้วน่าจะน่าจะไปได้ไหมผมคิดว่าน่าจะไปได้เพราะศักยภาพมีทั้งสนาม คือเชื่อมสนามกอล์ฟสองสนามกอล์ฟก็คือทุกอย่างมันอยู่ในบ้านไร่นี้มีมีเยอะ อย่างวัด
ครับ
วิมลก็เป็นวัดที่ใหญ่นะครับเป็นวัดที่ใหญ่ที่ในหาดใหญ่นี้คิดว่าก็คงจะไม่ได้รองไม่ได้รองจาก จากที่ไหนเท่าไหร่อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อมให้คนได้รู้จักยังไงนะครับ
ครับ ท่านปลัดครับมาถึงเนี่ยก็เห็นท่านปลัดเนี่ยเมื่อตอนอยู่ปลิกเนี่ยก็ทำเรื่องคลองอู่ตะเภาแก้ปัญหาน้ำเสียก็ทำได้ผลประสบความสำเร็จมาอยู่บ้านไร่เนี่ยก็เก็บขยะเลยระดมเก็บขยะเลยเนี่ยคิดอะไรอยู่ในใจต้องการจะทำอะไร อย่างไรเล่าให้ฟังนิดครับ
ครับ ก็ผมก็มาดูพื้นที่แล้วก็ ดู มันขยะมันมากจริงๆนะครับขยะมันมากจริงๆมากก็เลย ทั้งในหมู่บ้านทั้งถนนกาญจนวานิชทั้งใกล้ๆสำนักงาน ทางเข้าอะไรก็คือเยอะไปหมด ก็ผมก็เคยทำที่ที่ผมตอนผมเป็นปลัดที่อบต.ปลิกนะครับก็แนวความคิดที่นั้นผมก็เคยปฏิบัติมาและเคยทำมาก็เลยนำแนวความคิด ส่วนหนึ่งก็คือในสำนักงานต้องสะอาดก่อน สำนักงานบริเวณสำนักงานทางเข้าสำนักงานต้องสะอาดต้องสวยงามต้องดูดีเพื่อที่จะคนที่จะเข้ามาติดต่อแล้วก็จะได้ มีความ ภาคภูมิใจแล้วก็คิดที่จะร่วมพัฒนากันกันไปกับเทศบาลนะครับ ผมก็เลยมีจริงๆแล้วเทคนิคก็คือมีเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่มีอะไรมากก็คือ ในแต่ละวันที่เทศบาลเนี่ยจะมีเวรแต่ละกองที่จะต้องดูแลความสะอาดในในบริเวณ
ครับ
ก็คือบริเวณสำนักงานแต่ไม่ไม่ใช่ในในอาคารสำนักงานเพราะอาคารสำนักงานก็ให้แม่บ้านดูแลแต่เราก็ต้องช่วยกันดูแลเช่นกัน นะครับบางครั้งก็มีบิ๊กคลีนนิ่งบ้าง ในในนอกสำนักงานก็คือ สมมติวันนี้ วันจันทร์ยกเว้นไม่มีเรามีอยู่สี่กอง ก็วันอังคารสำนักปลัดเป็นผู้เป็นผู้หาเวลาก็คือส่วนใหญ่ตอนเย็นก่อนเลิกงานสัก ยี่สิบนาทีก็ไปทำกิจกรรมคือตรงไหนที่ดูไม่สะอาดดูมีขยะ ดูรกรุงรังก็ จัดการพัฒนาแล้วกองคลังก็เป็นคนตรวจผมไม่ได้เป็นผู้ตรวจนะครับแต่ในแต่ละวันนี่ผมจะดูว่าสังเกตว่ามีขยะตรงไหนบ้าง ผมก็เดิน ผมเดินเก็บ คิดว่าเกือบเกือบทุกวันแหละไม่ได้เป็นคนอยู่ในในกองในเวรแต่ว่าผมก็ทำให้ดูว่าผมเห็นขยะตรงไหนผมก็ต้องเก็บ ไม่ใช่เฉพาะ ด้านในสำนักงานผมขับรถมาเห็นขยะล้มนี่ผมก็จอดรถแล้วก็เก็บขยะ ขึ้นถังให้หมดนะครับและทำจนจนผู้ใต้บังคับบัญชาเห็นแล้วว่า ผมทำจริงไม่ใช่ว่าจะเอาหน้าทำแค่ สองครั้งสามครั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ตอนนี้ทำมาเป็นปีแล้วเริ่มขยายออกไปด้านนอกขยายไปข้างนอกก็คือถนน ในทางเข้าเทศบาลเนี่ยมีอยู่สี่เส้นผมก็แบ่งให้คนละ
ครับ
คนละหนึ่งเส้น ไปช่วยดูแล ก็คือดูแลอย่าให้มีขยะดูแลอย่างน้อยอาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ไปดูสักครั้งว่าอย่าให้มีขยะสองข้างทางแล้วก็ปรับต้นไม้ตัดแต่งให้ดูสวยงามในสำนักงานก็แล้วกันก็ตัดแต่งต้นไม้สวยงามอยู่ตลอดเวลา อ่าแล้วก็ออกไปข้างนอกข้างนอกก็คือมีขยะเยอะแยะนะครับก็ผมก็พยายามบอกผู้บริหารชุดก่อน ก็พยายามที่จะเก็บขยะอย่างน้อย เดือนหนึ่งครั้งต้องทำตอนนี้คือกำลังรุกนะครับ สองอาทิตย์ครั้ง สามอาทิตย์ครั้งก็คือจะออกไปเก็บเก็บแล้วก็บอกชาวบ้านด้วยว่า จะต้อง เราต้องช่วยกันดูแลขยะไม่ใช่เจ้าหน้าที่มาเป็นคนจัดเก็บให้ไม่ใช่ เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนจะมากกว่า ตอนนี้ผมมันคือเอาไปเอาป้ายเก่าๆป้ายโครงการก่อสร้างอะไรมา มาทำป้ายรณรงค์ตามหมู่บ้านเรื่องของเอ่อ
ครับ
ความสะอาดอย่างผมยกตัวอย่างที่เขียนป้ายไว้ตอนนี้เหลือแต่ขึ้นอย่างเดียว นะครับ
อืม
ก็ป้ายเราไปเอาป้ายเก่ามาคือไม่ต้องใช้ใช้เงินงบประมาณมีแต่เรามาทาสีแล้วก็มาเขียนไวนิลแล้วก็ไปติดเขา อ่าอย่างผมบอกว่า สงขลาก็มีนโยบายก็คือสงขลาสะอาดใช่ไหมผมก็บอกว่า
ครับ
ถ้าบ้านไร่ไม่สะอาดสงขลาจะสะอาดได้อย่างไรชาวบ้านไร่อย่าให้อายเขานะ อ่ะ บ้านไร่อันนี้อีกป้ายนะ บ้านจะมีราศี
ครับ
ต้องไม่มีขยะบริเวณบ้าน ก็คือผมต้องปักทั้งทั้งหมู่บ้านนะแต่คิดว่าปักให้ให้เห็นเด่นชัด ตลอด แล้วก็ สำนึกดีสังคมดีการจัดการขยะ เป็นหน้าที่ของทุกคนอันนี้ก็คืออีกไม่กี่วันนะผมจะปักป้ายก็คืออาจจะควบคู่ไปกับป้ายหาเสียงอะไรก็แล้วแต่นี่คือเป็นความตั้งใจตอนนี้ ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ ขับเคลื่อนที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็ ก็คือตอนนี้กำลังที่จะไปเก็บทุกหมู่บ้านและริมคลองอู่ตะเภามันมีขยะอยู่เยอะพอสมควรก็คงจะต้องทำ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เฉพาะเรื่องของขยะเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เป็นจิตสำนึกที่อยู่ ฝังอยู่ก็ว่าได้นะครับว่าเราต้องช่วยกัน
ครับ
วันก่อนก็ไปร่วมเป็นคณะกรรมการของที่พะตงบอกว่าพะตงสามสี่ ตำบลนี่เรามาจับมือกัน มาดูแลคลองอู่ตะเภาเพิ่มเติมดูดูแลสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมให้มัน ที่มันยังมีปัญหาอยู่ก็ต้องลดปัญหาลงให้ได้นะครับก็ผมยินดีไปทุกทุกงานถ้ามีเรื่องสิ่งแวดล้อมมีเรื่องของขยะนะครับแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ให้ใครทราบ
ครับ
ครับผม
ครับครับครับให้กำลังใจท่านปลัดนะครับแล้วก็ ชื่นชมนะครับเทศบาล ตำบลบ้านไร่นะครับที่ทำเรื่องนี้มาเป็นปีๆแล้วเรื่องของการเก็บขยะทำความสะอาดเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมเก็บขยะรณรงค์เรื่องขยะแล้วก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับขอบคุณท่านปลัดเทศบาลตำบลบ้านไร่มากๆนะครับขอบคุณท่านปลัดครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็เป็นกรณีศึกษาหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ที่น่ารักมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับผมวิชาญช่วยชูใจขอบคุณมากๆสวัสดีครับ